อืม ดิ
อืมเอาตรงนี้ค่ะอืม อืม อร่อยมากอะเฮียจ๋า เออ อืม กินธรรมดาโลกไม่จำ อือหือ อืม
อร่อยไหมคะ รสชาติดีนะ
อร่อย หวาน กรอบ เม็ดไม่มีอื้อหือฟิน
อืม
ฟิน บาย อื้อหือ
กินแบบนี้อร่อยใช่ไหม
กรอบ อือหือ
เอาอันบนได้ไหม
ได้สิคะ บาย หนูเอาอันนี้ดีกว่า <laughs> เลือกได้ด้วยอืม
กินองุ่นจากพวงครับผม
ครับ ชื่นใจมากเลย สดๆ เอาลูกนี้ อืม <laughs> กินธรรมดาโลกไม่จำ อืม ขอเป็นลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้ อืม อืม อื้อหือ
<laughs> วิธีการกินองุ่นที่ถูกต้องครับ
ครับ ต้องกินแบบนี้ <laughs> มันได้อรรถรสในการกินมากเลย อืม
นะว่าไป
ลูกนี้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 ลูกใหญ่ <laughs> มีเลือกด้วย อืม อื้อหือ
สองได้ไหม
สองเลยเหรอ อืม
พวงมันได้ไหม
ไงอ่ะ อืม
สองเลยอ่ะ
สามเลยอ่ะ รวบอือฮึ
สามเลย ปาดสาม
อุ้ย อุ้ยได้สองครับ <laughs>
สอง
อืม อืม อร่อย
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินองุ่นด้วยกันครับ
เอาลูกใหญ่
กินให้พี่ให้น้องดูนะ
อือฮึ
ว่าเรากินองุ่นแบบนี้ครับผม
<laughs> ถามหนูว่าหนูเมื่อยแขนไหมเมื่อยสุดๆ
คนลาสเวกัสกินองุ่นแบบนี้ครับ
อือหือ
เอาให้สองเลย
อ่ะ
เดี๋ยวด้านนี้
โอเค สองเลย
เบิ้ลสอง โอเคหมดพวงเลยครับ
อือฮึ
ไม่เหลืออีกพวงหนึ่งเอามาดิ มาอีกพวงหนึ่งครับ
อ่ะสองเลย ล่างสุดเฮีย
เอาล่างสุดครับตรงนี้นะ
อือฮึ สอง ถูกต้องเอ้ยโอ้ยยามันล่วงไปหนึ่งนะคะไม่เป็นไร อือหือ เต็มปากเต็มคำ
อร่อยครับผม
อือฮึ
ให้หนู3เฮียเอา2มันจะเข้าจมูก
ได้ไหม เอาหมดเลยนะ
<laughs> เอาเลย
อืม
ขอบคุณครับ ที่มาดูพวกเรากินองุ่นนะครับ วิธีกินองุ่นที่ถูกต้องครับผม ต้องกินแบบนี้ครับ เอาไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปหน้าพวกเราจะพาทำอะไรนั้น หรือพาไปเที่ยวที่ไหนหรือพา ไปเสี่ยงโชค ที่ไหนนั้น
จะไปเสี่ยงโชค
โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย